Autonomy is an illusion.
Welcome to my crew Jinzwaru here สวัสดีครับ ผมเจมส์ Jinzwaru นะครับ หลายคนก็เล่นเกม League of Legends Wild Rift กันอยู่ใช่ไหมครับ วันนี้นะครับเรามาอ่าน patch note Wild Rift 6.0 กันมาดูว่าใน patch นี้จะมีอะไรเปลี่ยนแปลงกันบ้างนะครับ แต่ก่อนอื่นนะครับเพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งกริ๊งๆเพื่อเป็นกำลังใจในการนำคลิปดีใหม่ออกมาเรื่อยๆนะครับ แล้วก็สปอนเซอร์ที่น่ารักของเราครับ Richman Shop ร้านเติมเกมถูก เติมไว ผ่อนได้ มีเงินคืน เติมได้ 24 ชั่วโมง เติมเกม League of Legends บนเว็บรับ Richman Coin ใช้เป็นส่วนลด พร้อมบริการผ่อนนานสูงสุด 10 เดือน เติมเกมชั้นนำได้ทุกเกม จ่ายได้หลายช่องทาง แถมเติมได้ทั้งเว็บไซต์และไลน์เติมเงินเกมราคาถูกได้วันนี้ที่ Richman Shop เท่านั้น หากคุณต้องการเติมเกมแบบสุดคุ้ม จากเกมชั้นนำไม่ว่าจะเป็น League of Legends Valorant League of Legends Wild Rift ROV PUBG Mobile HOK หรือเกมชั้นนำอีกมากมาย
ป๊าดกะหลายโพด
วันนี้ Jinzwaru ขอแนะนำตัวตึงโนหนึ่งเรื่องการเติมเกม กับเว็บเติมเกมที่ไว้ใจได้1ล้านเปอร์เซ็นต์ทั้งราคาถูกดีและรวดเร็วกับ Richman Shop กับการเติมเงินในรูปแบบ Official แอดมินดูแลตลอด 24 ชั่วโมง ใครสนใจสามารถแอดไลน์ได้ที่ @richmanshop อย่าลืมใส่แอดด้วยนะครับ หรือเติมบนเว็บไซต์ที่ www.richmanshop.com กดลิงก์ที่ใต้คลิปได้เลย และอย่าพลาดอัปเดตโปรโมชั่นเด็ดๆ โดนๆ ที่แฟนเพจ Richman Shop เติมเกมราคาถูก เติมง่ายเติมสบาย ทั้งโอนธนาคาร บัตรเครดิต แถมมีระบบผ่อนอีกต่างหาก เพียงเท่านี้ก็สามารถเติมเกมได้แล้ว อย่าลืมใครสายเติมต้องใช้บริการตัวตึงโนหนึ่งเรื่องการเติมเกมกับเว็บเติมเกมที่ไว้ใจได้1ล้านเปอร์เซ็นต์ทั้งถูกดีและรวดเร็วกับ Richman Shop ลิงก์อยู่ด้านล่างใต้คลิปนะจ๊ะ แล้วก็แว่น Ophtus นะครับผมแว่นกันแสงสีฟ้าสามารถกันแสงสีฟ้าได้จากการใช้งานคอมพิวเตอร์ใครสนใจ สามารถคลิกที่ลิงก์ด้านล่างใต้คลิปอย่าลืมใช้โค้ด Jinzwaru เพื่อรับส่วนลดสุดพิเศษจากช่อง Jinzwaru ด้วยนะครับเอาละครับเดี๋ยวเรามาอ่าน patch note Wild Rift 6.0 กันดีกว่าใน patch นี้จะมีอะไรเปลี่ยนแปลงกันบ้างนะครับเริ่มต้นที่ตัวของแชมเปี้ยนใหม่ก่อนเลยนะครับผมซึ่งเข้ามาแล้วนั้นนะก็คือตัวของ Rumble ครับ Rumble เป็นแชมเปี้ยนประเภท mage นะครับผมที่สามารถเล่นได้ทั้งในตำแหน่งของเลน Baron นะครับผมป่าก็ได้บางทีบางคนเอาไปกลางก็ดีนะครับซึ่ง damage เนี่ยบอกเลยว่ารุนแรงมากๆเลยนะครับจากการเผานะซึ่งในอนาคตนะครับก็จะทำคลิปสอนมาด้วยรอดูกันได้เลยนะครับแล้วก็ตัวของนานะครับผมก็จะมาต่อไปนะครับผมหลังจากที่เป็นรอบ patch นะครับเป็นแชมเปี้ยนประเภท fighter bruiser นะครับผมที่มีความสามารถในการโจมตีระยะไกลในร่างเล็กนะครับส่วนร่างใหญ่เนี่ยก็จะกลายเป็นแท้งที่มีความสามารถในการเปิดไฟที่ดีมากเลยแหละครับส่วนตัวสุดท้ายนะครับก็จะเป็นป๊อปปี้นั่นเองนะครับผมก็จะมาหลังจากรอบ patch ไปอีกนะน่าจะเป็นปลาย patch เลยนะครับเป็นแชมเปี้ยนประเภทแท้งที่มีความสามารถในการเล่นได้ทั้งเลน Baron นะครับบางคนก็เอาไป support ได้เหมือนกันนะมีความสามารถในการแท้งศัตรูได้อย่างดีมากเลยนะทำ damage ได้อย่างต่อเนื่องนะครับผมทำ CC นี่ดีสุดๆเลยทีเดียวนะครับบอกเลยว่าป๊อปปี้เป็นตัวเก่งหนึ่งตัวเลยแหละครับเอาละครับเดี๋ยวเรามาดูต่อในเรื่องของ rank ครับผมฟีเจอร์ใหม่ตอนนี้นะครับจะเริ่มต้นในวันที่ 10 มกราคมซึ่งเริ่มต้นมาแล้วนะครับซึ่งของรางวัลเนี่ยจะเป็นตัวของ Glorious Eagle Corki นั่นเองนะครับผมซึ่งอย่าลืมเล่นให้ถึง rank Gold กันด้วยนะครับ ต่อไปก็จะเป็นเรื่องของการผจญภัยใน Bandle City นะครับผมก็จะมีอีเวนต์มาเยอะแยะมากมายเต็มไปหมดเลย รวมถึงตัว Wild Pass ใหม่นะครับ จะมาทั้งหมด 2 ตัวด้วยกันนะครับผม อันแรกก็จะเป็นตัวของ Psychic Detective Kennen นั่นเองนะ ส่วนอีกตัวหนึงจะมาเมื่อไหร่นั้นรอดูกันได้เลยนะครับผมรับเกณฑ์ Wild Pass กันด้วยนะครับทุกคน ต่อไปนะครับเป็นเรื่องของ Summoner Rift นะครับนั่นก็คือแผนที่ที่เป็นการเล่นแบบ 5 ต่อ 5 มีการเปลี่ยนแปลงเยอะมากครับผมก็ในตัวของ Piltover ที่เป็นครั้งที่แล้วนะครับผมมีการปรับเปลี่ยนใหม่ทั้งหมด ตอนนี้จะกลายเป็นตัวของ Bundle Rift นะครับซึ่งรายละเอียดค่อนข้างเยอะนะครับ ฟังดีๆทีละอย่างนะ เริ่มต้นที่อันแรกครับนั่นก็คือ Enchanted Mushroom นะครับผมซึ่งอันนี้เนี่ยมันจะเกิดเป็นเงินหลังป้อมนะครับผมซึ่งเป็นตัว mechanic ใหม่นะ ซึ่งผมขออนุญาตแนะนำมาว่าทุกคนนะครับอย่าลืมไปเก็บหลังป้อมกันเรื่อยๆนะเพราะว่าเงินเนี่ยจะทำให้เราสามารถฟื้นในการเล่นในตอนเลนมากๆเลยล่ะครับโดยกลไกของเจ้าตัวเห็ดวิเศษตัวนี้นะครับผมจะเริ่มต้นตั้งแต่เมื่อเกมผ่านไป 1 นาที โดยจะมอบให้หลังป้อมปราการนะครับอย่าลืมไปเก็บกันด้วย ซึ่งตัวของเห็ดนะครับผมจะเกิดขึ้นทุกๆ 3 วินาทีสูงสุดถึง 6 อันครับโดยเห็ดจะเกิดขึ้นมาเรื่อยๆตลอดทั้งเกมเลยนะครับโดยจะเกิดขึ้นด้านหลังของป้อมปราการชั้นนอกสุดที่ถูกโจมตีได้ด้วยนะแล้วก็เห็ดที่เกิดขึ้นด้านหลังป้อมปราการนะครับผมป้อมนอกสุดได้ 2 เหรียญป้อมกลางลงมาได้ 3 เหรียญแล้วก็ป้อมในสุดนะครับจะได้ 5 เหรียญซึ่งป้อมตัวไหนถ้าเกิดว่ายังไม่ถูกทำลายนะครับผมก็จะเกิดป้อมนอกสุดไปเรื่อยๆนั่นเองนะครับผมและสามารถทำลายตัวของเห็ดวิเศษตัวนี้ได้นะครับโดยการเดินไปเหยียบของศัตรูนะครับทำให้เป็นการตัดกำลังนั่นเองครับต่อไปครับผมก็คือ Enchant Buff นะครับเอาง่ายๆนะครับนั่นก็คือหลังจากผ่าน 7 นาทีครึ่งไปนะครับผมตัวของ Red แล้วก็ตัวของ Blue นะที่เกิดขึ้นมาใหม่จะพัฒนาครับกลายเป็น Blue กับ Red ที่แข็งแกร่งขึ้นนะครับถ้าเกิดว่าถูกกำจัดโดย jungle ของฝั่งเรานะครับจะทำให้ทำการสร้างตัวของ Blue กับ Red ให้กับเพื่อนร่วมทีมทั้งทีมได้เลยนะครับดังนั้นบอกเลยว่าป่าอย่าลืมไปเอา Blue เอา Red ให้ทีมด้วยนะแต่ถ้าเกิดว่าผ่านไป 12 นาทีนะครับผมจะกลายเป็นเลเวล3ครับตัวของ Blue ของ Red นะครับผมถ้าเกิดว่าใครนะครับผมสังหารไม่ว่าจะเป็นเพื่อนร่วมทีมคนไหนเลยนะครับจะทำให้ได้รับ Blue กับ Red ทุกคนเหมือนกันครับต่อไปนะครับผมเป็นประตูวิเศษครับอันนี้ก็คล้ายๆกับตัวของเจ้าในตัวประตูวิเศษครั้งที่ patch ที่แล้วนะครับก็จะเกิดขึ้นเหมือนกันเลยนะครับผมแต่ว่าอันนี้จะมีการเกิดขึ้นพิเศษนั่นก็คือจากฝั่งของ Blue ไป Red หรือ Red ไป Blue แล้วก็เกิดจากฝั่งของเราไป Red หรือว่าฝั่งของในฐานเราไป Blue ก็จะเกิดขึ้น 2 ประตูนะครับก็จะสลับกันไปนะต่อไปนะครับผมเป็นตัวของ Assemble แบบพิเศษนะครับผมซึ่งจะเป็นตัวของ Rift Herald นะอันนี้ก็จะเปลี่ยนใหม่ครับกลายเป็นตัวของ Enchanted Assemble นั่นเองนะครับก็เหมือน Rift แหละครับไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงครับยังชนและทุกอย่างเหมือนเดิมนั่นเองนะครับแต่ว่าเวลาทำการตีเนี่ยก็จะมีท่าพิเศษทำให้เวลาถ้าเกิดว่าตัวของ Rift ร่างใหม่เนี่ยตีป้อมนะครับก็จะตีเร็วขึ้นเรื่อยๆนะครับผมซึ่งจะทำการตีเร็วขึ้นเมื่อได้ชนป้อมไปแล้วนั่นเองนะครับต่อไปเป็นตัวของบารอนนาชอนะครับผมตอนนี้ T-Hex เมชานะครับตัวที่แล้วที่ทำการขี่เนี่ยระบบนี้ถูกเอาออกไปแล้วนะครับซึ่งก็ดีแล้วครับโกงเหลือเกินแต่ว่าตัวของบารอนอันใหม่นี้ก็โกงพอๆกันครับเอาง่ายๆเลยนะครับนั่นคือถ้าเกิดว่าเราสังหารได้นะครับได้รับการ warp เร็วขึ้นเหมือนเดิมนะครับแล้วก็ได้ buff Hand of Maron เหมือนเดิมทุกอย่างไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงแต่ว่าถ้าเกิดว่าเรานะครับผมทำการสังหารไปแล้วเนี่ยจะทำให้ ในแต่ละ minion wave แต่ละ wave เนี่ยจะมีตัวพิเศษเพิ่มเข้ามา 1 ตัวครับ ซึ่งจะทำการเดินไปคู่กับตัวของ minion ของเราครับ โดยตัวของ unit พิเศษตัวนี้นะครับจะทำการ heal นะครับผมตัวของ minion ตลอดเวลา ซึ่งทำให้การดันป้อมเนี่ยทำได้ง่ายขึ้นมากๆนะครับ แล้วบอกเลยว่าตัวของ minion เนี่ยถึกขึ้นมากๆเลยทีเดียวนั่นเองนะครับ ต่อไปเป็นสุดท้ายเป็นตัวของ Elder Dragon นะครับ ตัวของสายฟ้าฟาดของ Elder ถูกเอาออกไปแล้วนะครับผมซึ่งจะมีการแทนที่ด้วยเอฟเฟกต์เผาไหม้นะซึ่งจะ buff ชดเชยกับการเปลี่ยนแปลงความอึดของแชมเปี้ยนเพื่อลดความยาวของเกมลงไปนะครับ โดยกลไกของความสามารถใหม่นะครับนั่นก็คือตัวของ Elder Immolation นะครับผมจะสร้างความเสียหายแก่ศัตรูนี้ขณะเผาไหม้สร้างความเสียหายจริง 450 หน่วยในช่วงเวลา 3 วินาทีนะครับเมื่อสร้างความเสียหายให้กับแชมเปี้ยนที่มีต่ำกว่า 15%สังหารทันทีเหมือนเดิมเลยนะครับต่อไปนะครับเป็นเปลี่ยนการเปลี่ยนแปลง gameplay นั่นเองครับเป็นเปลี่ยนแปลงความอึดของแชมเปี้ยนครับเอาง่ายๆแบบง่ายๆสุดๆเลยนะครับตอนนี้นะครับผมตั้งแต่ช่วงต้นเกมต้นไปครับแชมเปี้ยนแทบทุกตัว มีการปรับใหม่ทั้งหมดนะครับให้มีความถึกมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะฮะซึ่งบอกเลยครับผมว่า Assassin ก็จะเล่นยากมากขึ้นเล็กน้อยนะครับแต่ว่าส่วนตัวแล้วผมมองว่าก็ยังคงเล่นได้เหมือนเดิมนั่นเองนะครับต่อไปเป็นการปรับปรุงแชมเปี้ยนนะครับผมซึ่งมีการ buff nerf ตามนี้เลยครับแชมเปี้ยนที่มีการปรับ buff มาตัวแรกนะครับผมนั่นก็คือตัวของลักครับลัก buff skill ที่ 1 มานะครับทำให้สร้างความเสียหายแก่ minion และ monster ขนาดเล็กจาก 30%เพิ่มขึ้นเป็น 90%นั่นเองครับต่อไปนั่นคือตัวของเคนเนนนะครับผมมีการ buff มาครับ skill ที่2ก็ความเสียหายพื้นฐานแบบติดตัวนะครับผม damage เพิ่มมากยิ่งขึ้น 10 หน่วยทุกเลเวลครับแล้วก็ความเสียหายพื้นฐานแบบกดใช้นะครับผมมีการเพิ่มขึ้นอีก 10 หน่วยทุกเลเวลครับแล้วก็ skill ที่3นะครับความเสียหายพื้นฐานนะครับมีการเพิ่มขึ้น 10 หน่วยทุกเลเวลครับต่อไปเป็นทีโม่นะครับ skill ที่1นะครับความเสียหายพื้นฐานของผลพิเศษจากการโจมตีนะครับผมก็จะมีการเพิ่ม damage จาก 5 กลายเป็น 8นะในส่วนของเลเวลแชมเปี้ยนยังคงคูณ 3 เหมือนเดิมนั่นเองนะครับแล้วความเสียหายพื้นฐานต่อเนื่องต่อวินาทีนะครับจาก 5 กลายเป็น 8 เหมือนกันครับผมส่วนของเลเวลยังคงคูณ 3 เหมือนเดิมนะครับแล้วต่อไปเป็นตัวของอามูมูครับอามูมูนะครับผมมีการ buff มาค่อนข้างเยอะครับ skill ร้องไห้นะครับผม skill 2นะก็จะมีการ buff ความเสียหายเริ่มต้นนะฮะเป็นเพิ่มขึ้นอีก 10 หน่วยทุกเลเวลเลยทีเดียวนะครับแล้วก็มีการบวกในส่วนของการบวกจุดด้วยนะครับผมซึ่งขอบอกเลยว่าดีมากๆเลย แต่ว่าในส่วนของพลังเวทยังคงบวก 0.6% เหมือนเดิมนั่นเองนะครับแล้วก็ skill ที่3นะครับผมเป็นการลดความเสียหายจาก skill ติดตัวนะมีการเพิ่มมากยิ่งขึ้นนะครับผมในส่วนของการป้องกันเริ่มต้นยังคงเหมือนเดิมนะครับแต่ว่าในส่วนของโบนัสเกราะเพิ่มขึ้นเป็น 4% จาก 3% แล้วก็โบนัสต้านเวทจาก 3% เพิ่มขึ้นเป็น 4%นั่นเองครับต่อไปนะครับเป็นตัวของฟิสครับฟิสครับมีการ buff ความสามารถนะครับผม skill ที่1ครับโบนัสความเสียหายนะฮะ damage ต้นยังคงเท่าเดิมนะครับแต่ว่าในส่วนของเลเวลแชมเปี้ยนจากคูณ 2 เพิ่มขึ้นเป็นคูณ 4นะครับแล้วก็มีการบวกพลังเวทจาก 40%เพิ่มขึ้นเป็น 45%นั่นเองครับแล้วก็ skill ที่3นะครับความเสียหายเสริมพลังหลังจากการโจมตีปกติต่อเนื่องนะ damage เริ่มต้นยังคงเท่าเดิมครับแต่ว่าในส่วนของพลังเวทจาก 35%เพิ่มขึ้นเป็น 40%นั่นเองครับแล้วก็ตัวสุดท้ายนะครับผมที่มีการ buff มานั่นคือตัวของคอกีครับ buff ความเสียหายของคอกีนะครับผมทำให้ใช้ skill ได้บ่อยขึ้นนะนั่นก็คือค่าสถานะพื้นฐานนะครับผมพลังโจมตีพื้นฐานนะจาก 54 เพิ่มขึ้นเป็น 58 นะครับผมแล้วก็ Phosphorus Bomb skill ที่1นะครับ mana ใช้ได้ เบาลงนะครับผมก็คือ mana เนี่ยจะกินน้อยลงนั่นเองนะจาก 70 80 90 100 กลายเป็น 60 65 70 และ 75 ครับเรียกว่าใช้ mana น้อยลงค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวครับสำหรับตัวของคอกิครับต่อไปเป็นแชมเปี้ยนที่มีการโดน nerf นะครับผมนั่นก็คือตัวของไดอาน่านะครับผมโดน nerf สักทีครับตอนนี้ไดอาน่าเก่งมากๆเลยทีเดียวนะครับดังนั้นก็โดน nerf ไปครับแต่ว่าปัจจุบันก็ยังเก่งอยู่เหมือนเดิมนะสกิล passive ครับความเสียหายแก่ monster ครับเหลือแค่ 75%ครับสกิลที่2ครับความเสียหายของลูกแก้วแต่ละลูกนะครับผมมีการ nerf ลงไป 5 หน่วยทุกเลเวลครับแล้วก็ในส่วนของพลังเวทจาก 25%เหลือแค่ 20%นั่นเองครับแล้วก็สกิล damage นะครับผมมีการปรับ damage พื้นฐานนะครับผมลดลงไป 25 หน่วยทุกเลเวลเลยทีเดียวครับผมแล้วก็ในส่วนของ damage สูงสุดเนี่ยก็มีการลดลงไป 50 หน่วยทุกเลเวลเลยครับต่อไปครับผมมีการเปลี่ยนแปลงในส่วนของเลน support ครับตอนนี้มีการเปลี่ยนแปลงใหญ่มากๆครับนั่นก็คือเริ่มต้นจากตัวของไอเทมนั่นเองครับไอเทมชิ้นแรกนะครับผมนั่นก็คือตัวของ Forbidden Idol นะครับค่าสถานะพื้นฐานครับผมราคาทั้งหมด 900 เหรียญนะครับพลังชีวิต 100 เร่งสกิล 10 แล้วก็การ heal และโล่ป้องกัน 5%นั่นเองนะครับเป็นไอเทมใหม่นะแล้วก็ไอเทมใหม่1ชิ้นครับไอเทมใหญ่เลยครับนั่นคือตัวของ Clinic Ruken นะครับผมตัวของตัวนี้เนี่ยจะให้ค่าสถานะพื้นฐานก็คือราคาทองทั้งหมดเนี่ย 2,800 เหรียญนั่นเองครับผมพลังชีวิตสูงสุดเนี่ยอยู่ที่ 350 ต้านทานเวท 75 ครับอัตราฟื้นฟูพลังชีวิตพื้นฐาน 100%ครับโดยจะให้ความสามารถนี้ครับนั่นก็คือตัวของเมกะเบนะหลังจากที่ไม่ได้รับความเสียหายเวทเวลา 12 วินาทีนะครับจะได้รับโล่ป้องกันเวทที่ดูดซับความเสียหายโดยเท่ากับ 70 ถึง 180 บวกด้วย 10% ของพลังชีวิตสูงสุดนั่นเองครับเอาง่ายๆนะครับนั่นก็คือไอเทมกันเวทขนาดแท้เลยนั่นเองนะครับถ้าเกิดว่าตัวของสายโจมตีเนี่ยจะมีดาบกันเวทเหมือนกันใช่ไหมทีนี้ครับผมอันนี้จะเป็นโล่กันเวทแบบของแท้เลยครับดังนั้นนะครับแท้งตัวไหนนะครับผมที่เป็น support tank ก็ตามนะครับหรือบางทีก็อาจจะเป็นเลนบนบารอนอะไรแบบนี้นะที่เจอเวทหนักๆนะครับผมเครนิกรูเคนครับบอกเลยว่าโหดมากๆเลยครับเพราะว่าสามารถกันเวทได้ดีสุดๆเลยทีเดียวครับต่อไปครับผมเป็นไอเทมใหม่เหมือนกันครับนั่นคือตัวของ Yodle Trap ครับตัวของ Yodle Trap ตัวนี้นะครับผมราคาอยู่ที่ 2,500 เหรียญฮะพลังชีวิตสูงสุด 350 ครับเกราะ 40 เร่งสกิล 15 ครับ โดยความสามารถนะครับของตัวไอเทมนี้นะครับนั่นคือ Crasher ครับ โดยตัวของสามารถนี้นะครับหลังจากที่ใช้ Effect CC ที่ย้ายตำแหน่งศัตรูนะครับ ยกตัวอย่างเช่น ตัวของ Trace นะครับผมทำการใช้สกิล 1 โดนศัตรูแล้ว move ใส่เนี่ยจะได้รับความเร็วในการเคลื่อนที่ถึง 30%เป็นเวลา 3 วินาทีครับ โดยทำเครื่องหมายใส่เป้าหมาย โดยทำการลดเกราะและต้านทานเวทของพวกเขาลง 5-12 หน่วยเป็นเวลา 5 วินาทีครับ หากเป้าหมายนะครับผมถูกสังหารในขณะที่ติดเครื่องหมายอยู่นะฮะ คุณและเพื่อนร่วมทีมใกล้เคียงนะครับจะได้รับโบนัสทองทั้งหมด 200-300 เหรียญ โดยโบนัสทองนี้นะครับสามารถรับได้ในทุกๆ 10 วินาทีเท่านั้นครับ เรียกเลยนะครับผมว่ารวยกันทั่วหน้าเลยครับสำหรับตัวของ Yodle Trap นะครับ ใครที่เป็น CC สายที่เคลื่อนย้ายศัตรูได้นะครับ พวก Trace พวก Blitzcrank อะไรแบบนี้ หยิบไอเทมนี้มา คุ้มแน่นอนเลยแหละครับ แล้วก็ตัวของ Enchantment ใหม่นะครับนั่นก็คือตัวของ Dreammaker ครับ ตัวนี้นะครับจะอยู่ที่ 500 เหรียญนะราคา Enchantment นะครับ โดยความสามารถของตัว Enchantment ใหม่นะครับนั่นก็คือ Dreammaker ครับ ได้รับ Blue Dream Bubble นะครับ แล้วก็ตัวของ Purple Dream Bubble ทุกๆ 8 วินาทีครับ การ heal นะฮะหรือว่ามอบโล่ป้องกันให้กับเพื่อนร่วมทีมนะครับ จะทำการเป่า Dream Bubble ออกไปนะฮะ โดยทำการเสริมพลังให้กับพวกเขาเวลา 3 วินาทีครับ โดยตัวของ Blue Bubble นะครับจะลดความเสียหายครั้งถัดไปที่ได้รับลง 70-140 หน่วยครับ ในขณะที่ตัวของ Purple Bubble นะครับจะทำให้การโจมตีครั้งต่อไปสร้างโบนัสความเสียหายเวท 20-90 หน่วยนั่นเองนะครับ ส่วนไอเทมที่เอาออกไปนะครับมีตามนี้เลยครับ มีตัวของ Hextech แทบทั้งหมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น Soul Stealer Storm Laser Black Cleaver Sage Convergence นะครับผม Abyssal Mark แล้วก็ตัวของ Enchantment Revival Enchant นั่นเองนะครับผมและไอเทมที่กลับมานะครับผมก็จะเป็นตัวของ Soul Stealer Storm Razor Black Cleaver Sage Convergence นั่นเองนะครับ ต่อไปเป็นเวท Summoner นะครับผมเป็นเวท Summoner อันใหม่นะที่มีการเพิ่มเข้ามานะครับนั่นคือตัวของ Cleanse นั่นเองครับบอกเลยว่าอันนี้ดีมากๆเลย เพราะว่าจะมีการทำให้ตัวของ meta มีการเปลี่ยนแปลงนั่นเองครับ cooldown อยู่ที่ 100 วินาทีครับ โดยความสามารถนะครับนั่นคือทำการลบล้างเอฟเฟกต์ขัดจังหวะนะครับ รวมถึง debuff ของเวทออกไปจากตัวแชมเปี้ยนนะฮะ แล้วก็ต้านทานการขัดจังหวะเป็นเวลา 0.75 วินาทีนั่นเองครับ ก็เอาง่ายๆนะครับ ถ้าเกิดว่าเอามาใช้งานนะครับ ก็สมมติศัตรูทำการใส่ CC เราปุ๊บ แล้วกดปุ๊บ เราจะหลุดจาก CC ทันทีเลยนะครับ ซึ่งมันดีมากๆเลยนะ เวลาเจอตัวที่ CC หนาๆครับ อย่างผมเนี่ยเล่น mid lane เนี่ยก็จะเจอพวกลิเซนด้าอะไรแบบนี้ใช่ไหมครับ กด ulti มากด cleanse ใส่เลยครับ หายทันทีเลยฮะไม่ต้องรอนาน ต่อไปเป็นตัว Exhaust นะครับมีการปรับนะฮะนั่นคือการลดความเร็วในการเคลื่อนที่ของศัตรูครับจาก 60%เหลือแค่ 35 ครับ แต่ว่าระยะเนี่ยจาก 500 เพิ่มขึ้นเป็น 600นั่นเองครับ แล้วก็ตัวของ heal นะครับผม cooldown นะครับมีการปรับลดลง 10 วินาทีครับ แล้วก็การ heal นะครับผมจาก 100 ถึง 390 กลายเป็น 110 ถึง 400 ครับ แล้วก็ระยะเวลาของโบนัสความเร็วในการเคลื่อนที่จาก 1 วินาทีกลายเป็น 2 วินาทีครับน่าใช้งานมากยิ่งขึ้นเลยทีเดียว sup อย่าลืมเอาไปด้วยนะครับถ้าเกิดว่าตัวของ ADC ขอนะ แล้วก็ตัวของ barrier นะครับผมความแข็งแกร่งของโล่ป้องกันจาก 110 ถึง 450 กลายเป็น 120 ถึง 560 นั่นเองครับ แล้วก็ระยะเวลานะครับจาก 2 วินาทีเพิ่มขึ้นเป็น 2.5 วินาทีครับ งานนี้นะครับ ADC นะครับผมจะเอา barrier กันไปเยอะขึ้นเลยแหละครับ แล้วก็จะมีเรื่องของ interface และการควบคุมนะครับ มีแท็บกองไอเทมที่มีการเปลี่ยนแปลงกลไกอะไรหมดเลยนะครับ รวมถึงมีการปรับปรุงเกี่ยวกับเรื่องตัวของ Death Ray นะครับแล้วก็ตัวของ Rumble ที่เป็นตัวของ Skill Ultimate นะครับก็มีการปรับปรุงให้ใช้งานได้ง่ายมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ แล้วก็นี่ฮะมีการเปลี่ยนแปลงความอึดค่าสถานะแชมเปี้ยนเยอะแยะมากมายเต็มไปหมดเลยครับ ซึ่งก็จะมีการเปลี่ยนแปลงตามนี้เลยครับ แต่โดยรวมอย่างที่ผมบอกไปนะครับผมว่าตัวของแชมเปี้ยนทุกตัวนะครับผมที่มีรายชื่อตามนี้นะครับที่ขึ้นบนหน้าจอตอนนี้เนี่ยมีการปรับนะครับผมให้เกราะหนาขึ้นเลือดเพิ่มเยอะมากยิ่งขึ้นในช่วงต้นเกมนะครับผมแต่ว่าช่วงกลางเกมท้ายเกมก็ถึกขึ้นนั่นแหละ แต่ว่าอย่างที่บอกไปนะครับผมว่าตอนนี้เนี่ยไอเทมแล้วก็รวมถึงแชมเปี้ยนหลาย ๆ ตัวเนี่ยสามารถเล่นได้ไปจนถึงช่วงกลางเกมถึงท้ายเกมแล้วนะครับดังนั้นการปรับมาแบบนี้ก็ทำให้ ชีวิตในการยืนเลนเนี่ยง่ายมากยิ่งขึ้นนะครับแต่อย่างที่บอกไปนะครับว่าถ้าแพ้เลนมาเนี่ยยังไงซะเลือดเพิ่มขึ้นแค่ไหนเนี่ยมันก็เล่นต่อได้ยากนั่นเองนะดังนั้นนะครับการเปลี่ยนแปลงมาครั้งนี้นะครับจะเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ให้ช่วงต้นเกมเนี่ยถึกขึ้นก็จริง แต่เกมจะไวขึ้นด้วยตัวองค์ประกอบหลายๆสิ่งหลายๆอย่างที่ถูกเพิ่มเข้ามาใน patch 6.0 นั่นเองครับดังนั้นนะครับผมถ้าเกิดว่าใครเป็น assassin เนี่ยจะรู้สึกแปลกๆว่าเฮ้ยทำไมหลังตัวมันถึกขึ้นแบบผิดปกตินะปกติเราฟันเนี่ย combo เนี้ยมันตายแน่นอนนะแต่ว่าสุดท้ายท้ายสุดนะครับมันจะเหลือเลือดอยู่ประมาณเกือบข้อหนึ่งซึ่งในจุดนี้เองนะครับผมก็ต้องเป็นการเปลี่ยนแปลงของตัวผู้เล่นนะครับที่ต้องทำการเข้าใจถึง mechanic รวมถึงตัวของเลือดอะไรต่างๆเนี่ยว่ามันเหลือมากน้อยเท่าไหร่ถึงจะสามารถปิด damage ได้นะครับซึ่งในจุดนี้เองนะครับผมบอกเลยว่าเป็นการเปลี่ยนแปลง meta ครั้งใหญ่เพราะว่าเนี่ยฮะดูฮะมีการเปลี่ยนแปลงในส่วนของความสามารถพลังชีวิตต่อเลเวลเกราะพื้นฐานต้านทานเวทมีการปรับเพิ่มมากยิ่งขึ้นแทบทุกตัวใช้ว่าทุกตัวเลยดีกว่านะครับผมซึ่งในจุดนี้เองเนี่ยมันทำให้ตัวเกมเนี่ยเปลี่ยนแปลงไปเยอะมากๆเลยแหละครับดังนั้นนะครับผมเราเนี่ยจำเป็นต้องคำนวณตัวของ damage รวมถึงเลือดที่สามารถทำการ fight ใหม่ทั้งหมดเลยนะครับผมคือเอาง่ายๆว่าให้คำความเข้าใจไว้เสมอนะครับว่าทุกตัวใน patch 6.0 ตอนนี้ถึกขึ้น แต่ไม่ได้หมายความว่าถึกจนยืนเป็นแท้งได้หมดไม่ใช่นะครับ มันเป็นการเพิ่มขึ้นแค่ปานกลางถึงเล็กน้อย ส่วนพวกที่เป็นแชมเปี้ยนแบบ fighter หรือว่าพวกบาร์ bruiser หรืออะไรแบบนี้นะครับผมก็จะได้รับผลประกอบการแบบว่าพวกเกราะอะไรเงี้ยเยอะเป็นพิเศษนั่นเองนะครับ ต่อไปนะครับเป็นการเปลี่ยนแปลงความอึดที่ได้จากไอเทมนะครับเริ่มต้นที่ตัวของ Stone Plate เลยนะฮะก็หลักๆแล้วนะครับก็มีการเปลี่ยนแปลงถึกมากยิ่งขึ้นแหละครับผมเพราะว่าจะได้รับโล่ป้องกัน หลังจากที่ทำการดูดซับความเสียหายนะครับผมปกติจะเป็น 25%ของพลังชีวิตสุดตอนนี้ก็เพิ่มเป็น 28 แล้วนะครับส่วนอะไรอื่นๆก็ยังคงเหมือนเดิมครับไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงครับแล้วก็Heartsteel นะครับโบนัสความเสียหายกายภาพนะครับผมเพิ่มขึ้นจาก 120 หน่วย กลายเป็น 140 หน่วยครับแล้วก็ในส่วนของการบวกจาก 5%เนี่ยลดเหลือแค่ 3.5%ของพลังชีพสูงสุดนั่นเองครับต่อไปเป็นตัวของ Bloodthirster นะครับผมความสามารถ Bloody นะครับผมดูดเลือดกายภาพจาก 12%นะครับกลายเป็น 10%ครับแล้วก็Blade of the Ruined King นะครับผมดูดเลือดกายภาพจาก 12%กลายเป็น 10%ครับ Death's Dance นะครับผมตัวของ Mocking Shout นะครับอัตราฟื้นฟูภายใน2วินาทีนะครับจาก 12%ของพลังชีพสูงสุดกลายเป็น 10%แทนครับแล้วก็ตัวของ Ignore Pain นะครับผมกักเก็บ 32%เนี่ยของความเสียหายกายภาพที่ได้รับจากแล้วก็ตัวของ 15%จากโจมตีระยะไกลนะ ถ้าเกิดว่าเป็นโจมตีใกล้ 32 โจมตีไกล 15%เนี่ยก็กลายเป็น 32 โจมตีใกล้นะครับ ส่วนกลายเป็น 12%โจมตีไกลนั่นเองนะครับ Death's Dance ถ้าเป็นไอเทมสำหรับไอเทมตัวแชมเปี้ยนตีไกลเนี่ยจะไม่ค่อยคุ้มแล้วนะครับ แล้วก็ตัวของ Divine Sunderer นะครับ การฮิวตัวเองนะครับ จาก 7%ของพลังชีพสูงสุดนะครับ กลายเป็น 6%ครับ แล้วก็โจมตีระยะไกล 3%กลายเป็นแค่ 2.5%นั่นเองครับ แล้วก็ตัวของ Eclipse นะครับ โล่ป้องกันนะครับ มีการปรับจาก 160 หน่วยนะครับ กลายเป็น 140 หน่วยนั่นเองครับ แล้วก็ในส่วนของโบนัสพลังโจมตี 40%กลายเป็นแค่ 15%นั่นเองนะครับผมแล้วก็สายโจมตีระยะไกลนะครับที่หยิบมานะครับก็จาก 80 หน่วยเหลือ 70 หน่วยนะครับผมส่วนโบนัสพลังโจมตีที่มีการบวกอีก 20%กลายเป็นแค่ 18%ครับ Thunder Sky ครับมีการปรับปรุงครับการ heal นะครับจาก 140%ของพลังโจมตีพื้นฐานกลายเป็น 125%เท่านั้นครับแล้วก็พลังชีวิตที่หายไปจาก 6%เหลือ 5%ครับแล้วก็ Crown of the Shattered Queen นะครับผมหรือว่าไอเทมกันเวทนะครับผมซึ่งสามารถกัน skill ได้หนึ่งครั้งเนี่ยมีการปรับครับ Safeguard นะฮะจากปกติเนี่ยโล่ป้องกันสลายไปนะครับผมความเสียหายที่ได้ลดลงจาก 50%นะครับตอนนี้กลายเป็น 40%แทนนั่นเองครับ Remaker ครับดูดเลือดจากทุกอย่างครับ 13%เหลือแค่ 11%ครับ Warmog นะครับฟื้นฟู 5%ของพลังชีวิตสูงสุดต่อวินาที ตอนนี้กลายเป็นแค่ 4.5%ครับแล้วก็Fimbulwinter นะครับผมโล่ป้องกันก็มีการปรับลดลงไปนะครับจาก 100 ถึง 200 หน่วยกลายเป็น 90 ถึง 180 หน่วยนะครับแล้วก็มีการบวก mana 5%กลายเป็นแค่ 4.5%ครับแล้วก็ Mantle of the 12 Hall นะครับหรือว่าโล่เขียวนะครับผม Lifeline นะโบนัสพลังชีวิตสูงสุดจาก 200 หน่วยเหลือ 180 หน่วยครับโบนัสพลังชีวิตจาก 50 กลายเป็น 45 ครับเปอร์เซ็นต์แล้วก็ Vampire Scepter นะฮะก็ดูดเลือดกายภาพจาก 10%กลายเป็นแค่ 8%ครับ Harmonic Echo นะครับผมค่าสถานะพื้นฐานนะครับผมมีการเปลี่ยนไปนะนั่นก็คือในส่วนของราคาทั้งหมดยังคงเหมือนเดิม พลังชีวิตสูงสุดครับจาก 0 เพิ่มเป็น 100 ครับแล้วก็พลังเวทจาก 75 เหลือ 55 ครับ การ heal และโล่ป้องกันจาก 0 เพิ่มขึ้นเป็น 10%นั่นเองนะครับ แล้วความสามารถใหม่ที่มีการเพิ่มเข้ามานะครับผม อันนี้ก็คือหากพลังชีวิตเป้าหมายต่ำกว่า 40%การ heal จะเพิ่มขึ้นเป็น 150%ของค่าตั้งต้นนั่นเองครับ แล้วก็การฟื้นฟูพลังชีวิตให้กับเป้าหมายและพันธมิตรใกล้เคียงสูงสุด 3 ตัวนะครับ ตอนนี้จะกลายไปเป็นฟื้นฟูพลังชีวิตให้กับเป้าหมายเท่านั้นแล้วนะครับผม แล้วก็ในส่วนของฟื้นฟูพลังชีวิตเท่ากับ 130 หน่วย ตอนนี้กลายเป็นแค่ 150 หน่วยนะครับ ส่วนพลังเวทจาก 10%เพิ่มขึ้นเป็น 15%นั่นเองครับ เปลี่ยนไปนะครับตัวของ Harmonic ตัวนี้นะครับผม Echo กลายไปเป็นว่า heal ตัวเดียวแทนนะครับ heal หมู่ไม่ได้แล้วนะ แล้วก็ตัวของ Staff of Falling Water นะครับผมหรือว่าคาถาน้ำนั่นเองนะครับราคาเท่าเดิมครับพลังชีวิตสูงสุดครับจาก0เป็น 100 ครับ พลังเวทจาก 65 เหลือ 45 ครับ แล้วก็การ heal และโล่ป้องกันจาก 0 กลายเป็น 10%ครับ ต่อไปเป็นตัวของ Ardent Censer นะครับผมราคาเท่าเดิมนะครับ พลังเวทจาก 55 เหลือ 35 ครับ การ heal และโล่ป้องกันจาก 0 เพิ่มขึ้นเป็น 10%นั่นเองครับ แล้วก็ตัวของ Protector Wall นะครับผมราคาเท่าเดิมครับพลังชีวิตสูงสุดจาก 350 เพิ่มขึ้นเป็น 400 ครับ การ heal และโล่ป้องกันจาก 0 เพิ่มขึ้นเป็น 5%ครับ ต่อไปเป็นตัวของ Redemption ครับ ราคาเท่าเดิม พลังชีวิตสูงสุด 400 เหลือ 350 ครับ การ heal และโล่ป้องกันจาก 0 เพิ่มขึ้นเป็น 5%ครับ ต่อไปเป็นตัวของ Ruin Omen นะครับผมเอา Cold Steel กับ Determination เอาออกไปนะครับ เป็นความสามารถใหม่ครับ นั่นคือเมื่อคุณถูกโจมตีด้วย critical จากความเสียหายกายภาพ จะได้รับตัวของ Counter Current 1 stack นะครับซึ่งตัวของ Counter Current แต่ละ stack นะครับจะทำให้ได้รับความเสียหาย critical ลง 5% stack ได้สูงสุด 4 ครั้ง และเมื่อไหร่ก็ตามนะครับผมเมื่อ stack เต็มจะให้โบนัสความเร็วในการเคลื่อนที่ 20%และต้านทาน slow เท่ากับ 40%บวกด้วย 1%ของโบนัสพลังชีวิตนั่นเองครับ Hextech Soul Stealer ครับผมความเร็วในการเคลื่อนที่พื้นฐานที่ขโมยนะครับจาก 15%เหลือแค่ 10%ครับแล้วก็เร่ง skill ที่ขโมยจาก 75%เหลือแค่ 50%นั่นเองครับแล้วก็ตัวของ Storm Blazer นะครับลดความเร็วในการเคลื่อนที่ของเป้าหมายจาก 75%เหลือแค่ 50%ครับเพิ่มความเร็วในการเคลื่อนที่ของตัวเองจาก 60 เหลือแค่ 45 ครับแล้วก็ Sage Convergence นะครับผมตอนนี้มีการปรับปรุงครับความเสียหายต่อวินาทีจาก 6 หน่วยนะครับผมบวกด้วย Level Champion 3 กลายไปเป็น 45 หน่วยบวกด้วย Level Champion 3 ครับแล้วก็ลดความเร็วในการเคลื่อนที่จาก 35%เหลือแค่ 25%นั่นเองครับต่อไปเป็นการเปลี่ยนแปลงความอึดที่ได้จาก rune นะครับผมมีการเปลี่ยนแปลงยกแผงเลยครับตัวของความสามารถตัวแรกนะครับนั่นก็คือตัวของ Sudden Impact นะครับมีการปรับความสามารถใหม่นะครับนั่นก็คือหลังจากออกจากซ่อนเร้นหรือการใช้งานพุ่งกระโจน blink teleport นะครับผมการเคลื่อนที่การสร้างความเสียหายแก่แชมเปี้ยนศัตรูจะสร้างความเสียหายจริงเพิ่มเติม 10 หน่วย บวกด้วย 5 คูณด้วยเลเวลตัวละครลบ1นะครับเป็นเวลา 4 วินาที cooldown 10 วินาทีนั่นเองนะครับ Grasp of the Undying นะครับผมโบนัสความเสียหายเวทนะครับผมตอนนี้ก็มีการเปลี่ยนแปลงนะครับ 3%เหมือนเดิมนะครับที่เป็นของพลังที่สูงสุดนะแต่ว่าตอนนี้เนี่ยในส่วนของโบนัสพลังโจมตีและพลังเวทเนี่ยเอาออกไปเลยนะครับแล้วก็การฮิวที่ทำได้นะครับ 2%ของที่สูงสุดกลายเป็น 2.5% ของพลังที่สูงสุดครับแล้วก็พลังที่สูงสุดที่ได้รับแต่ละครั้งจาก 5 เพิ่มขึ้นเป็น 10 เลยแหละครับก็คือจะตีเบาลงนะครับแต่ว่าจะทำให้ถึกขึ้นนั่นเองนะสำหรับ rune นี้นะครับต่อไปเป็นตัว Brutal ครับความเสียหายมีการปรับนะครับนั่นก็คือจาก 12 ถึง 19 กลายเป็น 7 ถึง 21 ครับต่อไปเป็นตัวของ Arcane Comet ครับความเสียหายนะฮะมีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงครับจากปกติ 30 ถึง 100 หน่วยกลายเป็น 23 ถึง 100 หน่วยครับแล้วก็มีการบวกตัวของการคูณจาก 2 กลายไปเป็น 3 ครับและก็ในส่วนของโบนัสพลังโจมตียังคงเท่าเดิมนะครับพลังเวทยังคงเท่าเดิมนั่นเองนะครับต่อไปเป็นโหมดครับโหมดใหม่ครับ Unbound Frenzy ครับเอาง่ายๆครับโหมดนี้ครับมันทำให้ทุกตัวในเกมโคตรพ่อโคตรแม่โกงครับอันนี้หมีตัวเท่าควายครับเอาง่ายๆแล้วแบบโอ้โหแบบ skill มันเวอร์มากอลังการสุดๆเลยนะครับซึ่งจะเปิดให้เล่นทันทีแล้วนะครับตอนนี้ก็สามารถไปเล่นตัวของ Unbound Frenzy ได้เลยนะครับผมมีการเปลี่ยนแปลง skill เยอะแยะมากมายเต็มไปหมดเลยครับผมไปอ่านได้เลยครับผมบอกเลยว่าแต่ละตัวคือโกงแน่ๆคือโกงสุดๆเลยครับผมแหมไม่รู้จะพูดยังไงนะครับผมอย่างตัวของจันน่าเอาง่ายๆนะเมื่อจันน่าไล่ skill นะครับแชมเปี้ยนทันทีที่อยู่ใกล้ก็จะใช้ skill เดียวกันด้วยนะครับคือพายุก็พายุรัวๆเลยครับเพื่อนก็พายุได้ด้วยครับน่ากลัวสุดๆเลยทีเดียวนะครับก็อย่าลืมไปเล่นกันนะครับผมสำหรับในโหมดนี้สนุกมากๆเลยละครับต่อไปนะครับผมเป็นในส่วนของการเปลี่ยนแปลง gameplay นะครับผมเริ่มต้นที่ตัวของ Hextech Alarm นะครับก็มีการเปิดให้เล่นในวันที่ 14 เดือนกุมภานะครับผมก็มีการเพิ่ม Augment ใหม่ไอเทมใหม่นั่นเองนะครับผมเยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะเพื่อนๆก็สามารถมาอ่านได้นะครับผมที่ใต้คลิปนะครับเพราะว่ามีการเปลี่ยนแปลงเยอะมากๆเลยนะครับผมทั้งหมดนี้ก็สนุกดีครับแล้วก็มีการเอา Augment เก่าๆออกไปด้วยเหมือนกันนะครับผมเพิ่มประสิทธิภาพการสุ่มนะครับราคาไอเทมก็มีการเปลี่ยนแปลงนะครับเรียกเลยว่าใครที่เป็นเทพอารามก็สามารถที่จะมาอ่านตรงนี้ได้นั่นเองนะครับแล้วก็โหมดตัวของ Arena นะครับก็มีการเพิ่มตัวของ Augment ใหม่เพิ่มเข้ามาเหมือนกันนะครับผมมีการเปลี่ยนแปลงตามนี้เลยครับต่อไปเป็นเรื่องของการเปลี่ยนแปลงระบบนะครับการนำระบบภารกิจออกไปนะตอนนี้เอาง่ายๆว่าระบบภารกิจนะครับมีการเปลี่ยนแปลงใหม่ทั้งหมดไม่ต้องมานั่งกดทีละอันแล้วนะครับตอนนี้จะมีการเอาทั้งอันเก่าเนี่ยเอาออกไปหมดเลยนะครับผมซึ่งตัวของ Dark Star Morphi เนี่ยถ้าเกิดว่าหลายคนยังไม่ได้นะครับตอนนี้จะถูกแปลงไปเป็นไอเทมที่เกี่ยวข้องและถูกเก็บไว้ในคลังแล้วเรียบร้อยนั่นเองนะครับผมก็ง่ายๆนะครับนั่นก็คือตอนนี้จะกลายเป็นระบบใหม่นั่นคือตัวของ Collected Legend นั่นเองนะครับผมแล้วก็ตัวของ Unbound Fancy Periphery นะครับผมก็มีการยกระดับ guild gameplay อะไรเยอะแยะไปหมดเลยนะสำหรับตัวของ Unbound นะครับใครที่เป็นสาย rank ก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรครับผมอันนี้เป็นแบบพิเศษเฉยๆ ไม่มีอะไรนะครับ Collection Easter Egg Collection จัดเวลานะครับตัวอย่าง gameplay นะครับผมตอนนี้เพิ่มฟีเจอร์ในการดูตัวอย่างโหมด Casual นะครับแล้วก็มีตัวอย่าง gameplay ด้วยนะครับผมมีการเปิดใช้งานได้แล้วนะมีการปรับปรุงระบบนะครับเพิ่มประสิทธิภาพ loadout ต่างๆนะครับใครที่ใช้ loadout ที่ทำการแนะนำก็มีการปรับปรุงใหม่หมดเลยนะครับรวมถึงการเพิ่มประสิทธิภาพของไฮไลท์นะครับผมโหมดหน้าโหมด Casual เอยนะครับการเพิ่มประสิทธิภาพฟีเจอร์โซเชียลเอยนะครับผมปรับปรุงหน้าจอแชมเปี้ยนแต่ละเลนนะครับผมเปลี่ยนค่าสถานะของเลนใหม่หมดเลยนะฮะแล้วก็รวมถึงการปรับเปลี่ยนผู้เชี่ยวชาญแขนงต่างๆนะการเพิ่มประสิทธิภาพการให้ของขวัญนะครับผมการขยายคอลเลคชันนะครับการเพิ่มประสิทธิภาพระบบเพื่อนร่วมทาง แล้วก็การขยายเลเวล Stellar Bond ด้วยนะครับผมต่อไปครับเป็นในส่วนของ skin นะครับผมก็จะมีตามนี้เลยครับผมมาในวันที่ 9นะครับมาทั้งหมด 3 skin ด้วยกันนะนั่นก็คือตัวของ Badland Baron Rumble ครับ Cotton Tail Irelia นะครับผมแล้วก็ Pengu Cosplay Tristana ครับส่วนที่มาในวันที่ 16 มกรานะครับจะเป็นในพวกของ Splendor นะครับผมก็จะเป็นตัวของ Splendor Opus Mundo Kalista Sett Talon Teemo นะครับผมต่อไปก็เป็นตัวของ Psychic Detective นะครับผมจะมาในวันที่ 9 มกราก็มาแล้วตอนนี้เลยนะครับผมเป็นเจ้าของได้เลยรวมถึงตัวของ Glorious Agate Corki นะครับก็มาแล้วในวันที่ 9 มกรานะครับเล่นในถึง rank Gold ก็ได้รับเลยนะฮะแล้วก็มีการแก้ไขบั๊กต่างๆ มากมายเต็มไปหมดเลยนะครับและนี่นะครับผมก็คือข้อมูลทั้งหมดนะครับสำหรับใน patch 6.0 นี้เพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไง ก็สามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างใต้คลิปได้เลยนะครับผมยังไงนะครับขอให้เพื่อนทุกคนครับมีความสุขในการเล่นเกม League of Legends Wild Rift และที่สำคัญที่สุดนะครับถ้าเพื่อนคิดถึงเกม League of Legends Wild Rift คิดถึง Jinzwaru ท่านเพื่อนชอบคอนเทนต์แบบนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งเพื่อเป็นแรงใจในการทำคลิปใหม่ๆออกมาเรื่อยๆด้วยนะครับและเพื่อนนะครับผมไม่อยากพลาดข่าวสารของเกม League of Legends Wild Rift และเกมอื่นของค่าย Riot ก็สามารถกดไลค์ที่เพจ Jinzwaru ได้เลยนะครับและเกิดเพื่อนนะครับอยากหาเพื่อนเล่นเกมสำหรับเกม League of Legends Wild Rift ก็สามารถเข้าร่วมกลุ่ม WTC Wild Rift Thailand Community Community ดีๆที่ไม่มีแขวน Community สังคมดีๆสำหรับเกม League of Legends Wild Rift นะครับแล้วก็อย่าลืมมาเป็นครอบครัวเดียวกันกับ Jinzwaru ครูที่ลิงก์ด้านล่างใต้คลิปได้เลยนะครับยังไงนะครับขออนุญาตลาตัวไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีจ้า